สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบไปเลยนะครับกับช่องช่างยนต์คนเก่งนะครับอันนี้วันนี้มาพบกับช่วงใหม่นะครับ เป็นช่วง อ่า DIY นะครับ อ่าวันนี้ผมพามา แนะนำนะครับอ่าสำหรับคนทำงานเหล็กบางนะครับ อ่าอ่าเหล็กที่เห็นนะครับก็เป็นเหล็กซิงค์นะครับ ขนาด ไม่ถึงสองมิลนะครับ กับ เจ้าลวดเชื่อมนะครับ อ่าอันนี้นะครับเป็นลวดเชื่อมเล็กนะครับ หนึ่งจุดหก มิลนะครับ อันนี้วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ลวดเชื่อม ตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดหก กับ สองจุดหก นะครับอ่าว่า มันแตกต่างกันยังไงนะครับ ซึ่ง ตอนแรกๆเอ่อคลิปนี้นะครับผมไม่ได้รับสปอนเซอร์หรืออะไรใดๆนะครับอันนี้ผมผมเอามาแบ่งปันความรู้นะว่า มันดีนะครับ อันเนี้ยเออผมเลยเอามาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับนัก DIY หรือเพื่อนๆช่างนะครับ ที่ต้องการหนึ่งเลยนะครับ ต้องการ รอยอาร์คที่เล็กนะครับ สองนะครับ คือ เหล็กงานเหล็กบางนะครับ ที่เราแท็กแล้ว ไม่ทะลุนะครับ อันนี้ เด็ดเลยครับ เชื่อมแบบสบายใจได้เลยครับ จะ แช่ไว้ตั้งสองสามวินะครับ ไม่มีไม่ไม่ทะลุนะฮะ อืม แล้วก็ ตรงนี้นะครับ มันขึ้นอยู่กับความชำนาญของพวกคุณด้วยนะครับ อ่า วันนี้ผมมาทดลองนะครับ โดยการเชื่อมแบบสปอตนะครับ อ่า เหล็กบางอย่างนี้ครับ ผมในความคิดผมนะครับ มันไม่เหมาะสมกับการที่ เราจะลากยาวนะครับ เพราะว่าการลากยาวนะครับ อ่า ผม ผมว่ามัน มันไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับ มันจะทำให้ เป็นรูได้นะครับ ทะลุนะฮะ อ่า ตรงนี้นะครับ จากที่ลองนะครับ กระแสไฟนะครับ ผมใช้ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นะครับ ประมาณนั้นนะครับ การสตาร์ทนะครับ สตาร์ท ผมใช้แค่ตู้เชื่อมเล็กๆนะครับ ผมว่ามัน จะบางจังหวะนะครับ ยังมีสตาร์ทยากอยู่นะครับ ก็อาจจะเป็นด้วยสายดินสายอะไรนะครับ แต่ถ้าเป็นตู้เชื่อมแบบดีๆนะผมว่า มีพวก hot start แบบดีๆนะครับ ใช้งานราบรื่นเลยฮะ อ่าตรงนี้นะครับที่ผม ได้ ทดลองนะครับ อ่า การเชื่อมของผมนะครับ ผมจะใช้พัดลมเป่าด้วยนะครับ อ่ากระแสไฟมันเห็นไหมครับ มันอาจจะขึ้นไปข้างบนนะครับ อ่า มันอาจจะทำให้เราไม่เห็นควันนะครับ อ่า จริงๆแล้วมันมีควันนะครับ สะเก็ดไฟมันก็จะพัดไปข้างหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้ควันมันตลบนะครับ อ่า อ่า อันนี้เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะลองมา เชื่อมชิ้นงานอีกอันนึงนะครับ อ่า เห็นไหมครับ รอยเชื่อมนะครับ รอยอาร์คจะเล็กมากเลยนะครับ ให้การซึมลึกที่ ดีนะครับ เป็นที่น่าพอใจ การใช้ลวด ประเภทนี้นะครับ ไฟ หากใช้เกิน เจ็ดสิบแปดสิบ ไปนะครับ ไม่ไม่ดีเลยนะครับ มันจะแรงนะครับ อ่า เนื้อโลหะนะครับ อาจจะทะลุได้นะครับ อันนี้ผมทำงานจนเสร็จแล้วแหละครับ แล้วก็คิดว่ามัน น่าจะมาแนะนำเพื่อนๆได้นะครับ เห็นไหมครับ ลวดแดงๆแดงๆเดินต่อได้เลยนะครับ ใช้กระแสน้อยๆนะครับ โดยที่ ความร้อนนะครับ ก็ มันจะสะสมน้อยนะครับ ลวดเล็กเนี่ยนะครับ กระแสน้อยด้วยนะฮะ มันก็ทำให้ เวลาเราเชื่อมนะครับ อ่า ตรงนี้ อ่า จุดการหลอมเหลวของลวดนะครับ มันค่อนข้างต่ำนะครับ เราก็ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะครับ ทำให้แบบ ได้แผลที่เล็กนะครับ แล้วก็ได้การซึมลึก ที่ยังดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเคาะสแลกให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยรอยเชื่อมแทบไม่โผล่ขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าชิ้นงานที่แบบ อ่า เนี่ยครับ ข้อดีเลยนะครับ ถ้าเป็นลวด สองจุดหก ถามว่าทำได้ไหม ทำได้นะครับ แต่ต้องเปิดกระแสไฟที่แรงนะครับ ถ้าจะให้มันมีการซึมลึกที่ดีนะครับ แล้วแผลก็อาจจะใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีโอกาสทะลุนะครับ แต่ถามว่าใช้ได้ไหม สองจุดหก ปกติผมก็ใช้ทำงานอยู่นะฮะ อ่า สบายๆนะครับ อันนี้ แต่ว่าผมมาเจอนี้ปุ๊บผมรู้สึกประทับใจ เออ ก็เลยเอามาแบ่งปันพี่ๆน้องๆเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกนะ ไอ้นี่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะ คือมันเล็กอ่ะ มันทำให้เรา มันเบาอะครับ ผมก็คิดว่าการบังคับ อาจจะยังไม่ชินด้วยนะฮะ เออ ปลายนี่เวลาโดนพัดลมนี่โห แกว่งเลยนะฮะ เนี่ยเห็นไหมครับ มีการสตาร์ทบางจังหวะนี้สตาร์ทยากเหมือนกัน เพราะว่าใช้กระแสที่ต่ำนะครับ อ่า นี่มาดูเลย รอยเชื่อมนะครับ ไม่ ไม่ใหญ่นะครับ รอยเชื่อมเล็ก ซึ่งแน่นอนนะครับ การตัดเหล็กนะครับ มีผลต่อการเชื่อมแน่นอนนะครับ ถ้าเหล็ก ไม่ชนกันนะครับ ก็มีโอกาส ทะลุได้นะครับ อ่าเนี่ยประมาณนี้นะครับ อ่ารอยเชื่อมเล็กๆนะครับ อ่าเดี๋ยวอันนี้ อ่าอีกอันนึง นี่เลยเอามาดูนะครับ อ่ารอยนิดเดียวเองเห็นไหมครับ อ่าบางอันนี่ก็เทาะออกเองนะครับ การเจียแต่งก็จะง่ายขึ้นนะครับเพราะว่า อ่าไม่มีเม็ดออกมาใหญ่เกินนะครับ ก็เจียน้อยนะครับ อ่าหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบอ่ะเดี๋ยวผมเอาลวด สองจุดหก อ่านี่เลยนะครับตัวใหญ่ธรรมดาที่เราใช้ทุกทั่วไปนะครับมามาลองให้ดูนะครับว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ เห็นไหมครับอันนี้เห็นไหมถ้าเราเปิดกระแสน้อยนะครับ อันนี้ผมเปิดประมาณ ห้าสิบ อ่า ก็จะทำการ อาร์คยากนะครับในจุดเริ่มต้นนะครับ ซึ่งกระแสที่เหมาะสมมันก็ประมาณตั้งแต่ห้าสิบจนถึงแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยนะครับ จะลองอาร์คดูแล้วนะครับมันไม่ค่อยติดนะครับ อ่ามาแล้วแต่ถ้าติดเริ่มก็เริ่มเดินได้นะครับ อันนี้ถือว่ากระแสน้อยไปนะฮะ อ่านี่ผมหันไปปรับไฟนิดนึง ประมาณ เจ็ดสิบอ่ะประมาณนี้ เนื่องด้วยมันเป็นเหล็กเก่านะครับแล้วก็ ผมก็ทำความสะอาดผิวสัมผัสเลยนะครับ อ่าในประมาณนี้เห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คนะครับ ใหญ่กว่าเห็นได้ชัดนะครับก็ต้องใช้แรงอาร์คที่เยอะกว่านะครับ อุณหภูมิสะสม ก็เยอะกว่านะครับเมื่อเรา เชื่อมนะครับ อ่าตรงนี้ก็ การเชื่อมของผมนะครับเป็นการเชื่อมที่อาจจะรอ สักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่อยากให้ ความร้อนสะสมที่ชิ้นงานเยอะเกินไปนะครับ มันจะทำให้ มันยุบลงไปนะครับรอยเชื่อมเรานะครับมันจะบุ๋มลงไปตามความร้อนเลยครับอ่าเห็นไหมครับเนี่ย มันอาร์คยากนะครับถ้ากระแสน้อยนะครับ อ่าเห็นไหมครับแต่ว่าเรื่องสะเก็ดไฟเอ่อสะเก็ดไฟนะครับเรื่องความนิ่มนวลของการเชื่อมนี่ ลวด สองจุดหก นี่ ผมว่าทำได้ดีกว่านะครับ เนื่องด้วยกระแสมันต่ำด้วยนะฮะเออมันก็จะ น้อยกว่าอ่า มาลองดูอีกข้างหนึ่งนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เริ่มสตาร์ทจะยากนิดนึงนะครับถ้ากระแสต่ำนะ อ่าแต่พอเรามาแล้วก็ไปเลย จริงๆมันมันใช้ได้ทั้งคู่นะครับกับเหล็กเหล็กบางนะครับเอออันนี้ไม่ไม่ได้ว่าไอตัว สองจุดหก ก็ใช้ไม่ได้นะมันใช้ได้นะครับแต่วันนี้มาเจอ หนึ่งจุดหก เนี่ยผมรู้สึกว่า หลายท่านที่ยังไม่ได้ลองนะอ่าโดยส่วนตัวผมว่ามันมันออกมานานแล้วนะผมเพิ่งจะซื้อมาลอง เออแล้วผม รู้สึกว่าเอ้ยมัน มันมีทั้งข้อดีข้อ ด้อยอะไรตามที่ผมได้เอ่ยไปข้างต้นนะครับ อ่าเห็นไหมครับรอยอาร์ค เรื่องรอยอาร์คการซึมลึกอะไรนี่อยู่ที่การเราเราปรับไฟอยู่แล้วนะครับ อืมแต่เบื้องต้นแล้วผมดูแล้ว คือ มีบางรอยอาร์คก็ เป็นสะเก็ดนะครับเหมือน ยังไม่สาระสามารถละลายชิ้นงาน เข้าหากันได้นะครับเนื่องจากกระแสมันต่ำนะครับ สองจุดหก แต่ถ้าใช้ ลวด หนึ่งจุดหก เออการการซึมลึก ในกระแสไฟที่น้อยกว่านี้ผมว่าทำได้ดีกว่า อ่าก็วันนี้ก็ ถือว่าพาเพื่อนๆในช่องนะครับมา ดูเรื่องอื่นบ้างนะครับนอกจากทำรถนะครับผมก็พยายามจะหาอะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับซึ่งช่วง DIY นี่เดี๋ยวผมจะ พยายามหาอะไร มาให้ดูนะครับว่าวิธีการสร้างนู่นสร้างนี่นะครับผมยังสามารถแบ่งปันเพื่อนๆได้นะครับอ่าอันนี้ อ่ะรอยอาร์ค เห็นไหมครับประมาณนี้อันนี้เอาเหล็กเก่ามาทำให้ดูนะงดดราม่าอะไรทั้งหลายแหล่นะครับอ่าเห็นไหมครับ อ่า คร่าวๆประมาณนี้นะฮะ อ่ารอยอาร์คอันนี้ผมขออนุญาตนะครับบางทีอันอันที่โผล่ขึ้นมานะครับอันที่สอง อันที่สองนี่ใช้ สองจุดหก นะครับ เห็นไหมครับมันจะมีอันนี้อันนี้อ่ะมันมีการซึมลึกที่บางอันยังไม่ติดก็มีนะครับไม่ค่อยละลายลวดนะครับ อันนี้เป็น หนึ่งจุดหก ทั้งหมดสองอันบนนะฮะ อ่าก็ มากันเท่านี้นะครับเดี๋ยว ยังไงมีโอกาส คลิปต่อไปนะครับผมสำหรับหลายๆคนอยากให้สอนอะไรครับทักมาครับสอนเชื่อมสอนตัดงานนะครับ อันนี้เป็น วิชาช่างนะครับ ซึ่ง พื้นฐานของการเป็นช่างนะครับสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับ แล้วมีเครื่องมือมีอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการใช้นะครับ อ่ายังไงวันนี้ ถือว่ามากลับมาอีกครั้งนะครับผมเคยทำไปคลิปหนึ่งแล้วก็ทิ้งไปยังไงขออภัยสำหรับหลายๆท่านด้วยนะครับ ยังไงวันนี้มากันเท่านี้นะครับยังไงผมฝากช่วงใหม่ผมไว้นิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยว เอามาให้ชมให้ดูกันตลอดนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สงสัย inbox มาถามเหมือนเดิมนะครับอ่าส่วนใครที่ อยากสนับสนุนนะครับช่วยผมนะครับอ่าผมมีสินค้านะครับในร้านช่วยอุดหนุนแค่ตรงนั้นก็พอนะครับคือ อ่ากลุ่มหมวดรถยนต์นะครับน้ำมันยางอะไรทั้งหลายแหล่นะครับอันนี้มาถ้าเพื่อนๆพี่น้องในช่องจะเอานะครับผม บอกหน้าตรงนี้เลยคือให้ราคาพิเศษนะครับ ถือว่าเอาไปแบ่งกันใช้นะครับ อาอาจจะเรื่องราคาเดี๋ยวยังไงมาดูกันนะครับแต่ผมมีราคาสำหรับผมให้นะครับอาจจะไม่ได้ถูกที่สุดนะครับเพราะว่าต้นทุนผม ได้มาเท่านี้ก็ใครรับได้ก็แบ่งกันไปนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนดูนะครับเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวยังไงผมก็จะสร้างอะไรมาให้เพื่อนๆดู มากขึ้นนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ